สวัสดีค่ะ เฟรินนะคะ วีรินแก้วปลูกมิสแกรนด์นครสวรรค์
เรามาในชุดตรีมอะไรวันนี้
วันนี้มาในธีมมวยไทยค่ะ
อือฮึ
อ่า เพราะว่าอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่ามวยไทยเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยด้วย เราก็เลยอยากจะนำอัตลักษณ์ของความเป็นมวยไทยเนี่ยมาเผยแพร่ให้กับทุกคนได้เห็น โดยการผ่านทางเข้ากองมิสแกรนด์ไทยแลนด์
ถามจริงว่าเราเล่นมวยไทยเป็นไหมเคยได้เรียนไหม
ไม่เคยเอาจริงพี่ทีน
เออ
หนูเพิ่งฝึกได้สองชั่วโมง
<chuckles>
สองชั่วโมงเองก่อนมา
เออ แต่แต่ก็มันก็จะอยู่ในสายเลือดเราใช่ไหมมวยไทยตั้งแต่เด็กเอ่ออะฮะความความพิเศษในโชว์วันเนี้ยมีอะไรบ้างที่โชว์
ใช วันนี้ก็คือเล่นท่า
เออ
ปึ๊บ ศอก
อะฮะก็สองชั่วโมง
ใช่สองชั่วโมง เพื่อท่าที่แบบว่าเขาเรียกว่าท่าขึ้น
สวยงาม แม่ไม้มวยไทย
แม่ไม้มวยไทยใช่
เออ เราพอเข้ากองแล้วเราจะมีอะไรต่อยอดให้กับบอร์ดบ้าง
ถ้าเข้ากองเหรอคะหนูอย่างแรกเลยที่หนูเอามวยไทยเข้ามาเพราะหนูอ่ะเป็นนักแสดงอยู่แล้ว หนูก็เลยอยากจะโชว์ด้านศิลปะการแสดงให้กับทางบอสณวัฒน์ดูว่าหนูเนี่ยสามารถเป็นนักแสดงให้บอสได้นะคะ
อือฮึ
แล้วก็หนูเนี่ยมีซีรีส์ จี แอล ที่ยอดวิวเนี่ยห้าล้านวิว
อืม
ถ้าบอสสนใจอยากได้นักแสดง G จี แอล เนี่ยบอสสามารถบอกหนูได้เลยหนูพร้อมจะเป็นนักแสดงคนนั้นให้บอส
หนึ่งในสองนั้นหลายคนก็มองว่าจะเป็นเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยเออ
โอ้ยหนูขอนะคะบอสเพราะว่าหนูตั้งหลักตั้งมั่นมาว่าหนูอะมาอยากมาอันนี้อยากมาเล่นซีรีส์ให้กับองค์กรมิสแกรนด์อยากให้เล่นอยากเล่นให้กับบอสจริงๆค่ะ
เออ <chuckles> อืม อะฮะ เราคาดหวังในกะเอ่อการประกวดครั้งนี้อะถึงระดับไหน
ถ้าตอนนี้เหรอคะระดับ top สิบ ได้เข้าไปเซ็นสัญญากับบอส
เออ
ขอแค่หนูได้เซ็นสัญญากับบอส
เออ
ได้อยู่ในบ้านองค์กรมิสแกรนด์แค่นั้นเลย
อือฮึ เราต้องเติมพลังแสงเราอยากเติมในอะไรบ้างในตัวตนเข้าไป
อืมอยากให้แบบว่าพี่ๆแม่ๆทุกคนแบบเข้ามาดูหนูไลฟ์เยอะๆแบบเข้ามาพูดคุยกันหนูคุยคนเดียวแล้วหนูเหงามากๆเลยเข้ามาคุยกับหนูได้นะคะ
เออ อะฮะอาสุดท้ายฝากหน่อยอยากให้แฟนๆเข้าไปคุยในช่องทางไหน
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะก็ขอฝากด้อมด้วยนะคะชื่อด้อมว่าเฟรินชอบกินอาหารหมานะคะแล้วก็ส่วน TikTok <laughs> ส่วน TikTok เนี่ยชื่อ TikTok ว่าเฟรินมิสแกรนด์นครสวรรค์ค่ะ